อินเรียกชื่อตะกรุดม้าเสพนาง แช่น้ำมันโหงพราย ฝังในหัวอกเพศเมีย <laughs> หรือจะเป็นเพศผู้ก็ได้เช่นกัน เครื่องรางชุดนี้ เหมาะสำหรับสายเยหรือสาวนักล่า ปลุกเสกตรงตามตำรับครูบาวัง ครบชุดเนี่ย ประกอบด้วยอินเรียกชื่อผ้ายันม้าเสพนาง และน้ำมันว่านจันทร์ฝังตะกรุดขอบอกเลยว่า ชุดเดียวเอาได้ เอ้ย เอาอยู่แน่นอน อานุภาพโดดเด่นในเรื่องทางมหาเสน่ห์ มหานิยม ชมชอบเด่นในเรื่องของความรัก ความใคร่ ปรารถนาในเพศตรงข้าม ชายใดอับคู่ชู้ชื่นพกติดตัวก็จะเป็นที่รักใคร่ ชื่นชมกับผู้ที่ได้สัมผัส ได้พบปะได้พูดคุย เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายก็จะรักเราเหมือนลูกในอุทรเนื่องด้วยพญามาเสพนางมหาเสน่ห์ของหลวงปู่ครูบาวังนี้ โดดเด่นในเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ที่จัดได้ว่าสุดยอดไม่เป็นรองใคร แรงน่าเหลือเชื่อ เชิญพิสูจน์มนต์เสน่ห์สายล้านนาได้เลยตำราสายขาว การบูชาให้ทาอินคู่ด้วยน้ำมันว่าน วนในเป็นวงกลมและท่องคาถา โอมกามตัณหา ภาวะตัณหา วิภวะตัณหา กามราคะตัณหา มโนรัมมาปิยาสวาหูม จะ3จบหรือ7จบก็ได้ พร้อมขอพรหรือบอกชื่อคนรักของท่าน ขอได้ตามสิ่งที่ท่านต้องการ และอย่าทำเป็นเล่นนะ เพราะเป็นสุดยอดวิชาอิทธิฤทธิ์สูงทั้งสายล่างและวิชาใต้สะดือ ที่ต้องยกเป็นอันดับหนึ่ง พิเศษสำหรับท่านที่มีปัญหายอดขายตก ไม่เคยมีโชคลาภเก็บเงินไม่ค่อยอยู่แฟนไม่รัก โดนนอกใจทำอะไรก็ไม่ขึ้น ไม่มีเสน่ห์หาคนรักไม่ได้ พูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ โดนรังเกียจผู้ใหญ่ไม่เอ็นดู ไม่มีคนอุปถัมภ์ทักแชทเพจพร้อมเล่าปัญหาที่ท่านพบและต้องการแก้ไข รับอินคู่รุ่นนี้ไปเสริมชะตา ในราคาครึ่งเดียวเท่านั้นจากปกติ 998 จ่ายเพียง 499 สนใจทักด่วนเลยครับ มีจำนวนน้อย